10 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานที่สุด รถมอเตอร์ไซค์ในปัจจุบันนี้ มีอยู่มากมายหลายรุ่น หลายแบรนด์ด้วยกัน ซึ่งเมื่อเวลาผู้บริโภคอย่างเราเราต้องการจะเลือกซื้อรถมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งนั้น เราก็จะมองหาในสิ่งที่ต้องการเป็นอันดับแรก เช่นความแรงความประหยัด หรือในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ และในอีกหนึ่งเรื่อง ที่เราไม่สามารถมองข้ามมันไปได้เลยนั้น ก็คือความทนทานของมอเตอร์ไซค์นั่นเอง และแน่นอนว่าชาวสองล้อแต่ละคนนั้น ก็จะมีรถที่ตนคิดว่าทนทานที่สุด อยู่ในใจกันบ้างแล้ว ซึ่งในวันนี้ทางทีมงานของเรา จะพาเพื่อนๆสองล้อ มาพบกับการจัดอันดับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานที่สุด ส่วนจะมีรุ่นที่คุณกำลังคิดอยู่หรือไม่ และจะมีรุ่นไหนบ้างนั้น ตามมาชมกันเลย 1. Honda Dream สำหรับรถมอเตอร์ไซค์สุดเก๋า อย่าง Honda Dream นั้น เราก็คงจะไม่สามารถมองข้ามมันไปได้เลย เนื่องด้วยความทนทานของมัน ที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าถึงแม้เจ้า Honda Dream คันนี้ จะเก่าเพียงใด มันก็มีพละกำลังเพียงพอ ที่จะพาชาวสองล้อไปได้แบบสบายๆ 2. Honda Wave พูดได้เลยว่ามี Honda Wave เหมือนมีเพื่อนคู่กาย เพราะไม่ว่าจะเก่าแค่ไหน เราก็ยังสามารถนำมันมาใช้งานได้แบบปกติ และไม่มีทีท่าจะเกรงกลัว ต่อภัยอันตรายเลยแม้แต่น้อย 3. Suzuki Crystal Suzuki Swing อีกหนึ่งรถในดวงใจ ของใครหลายๆ คนทีเดียวสำหรับ Suzuki Crystal และ Suzuki Swing ซึ่งเจ้าฝาแฝดทั้งสองรุ่นนี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะ ที่เป็นที่นิยมอย่างมากของวัยรุ่นยุคเก่า แถมพละกำลังด้านเครื่องยนต์ของมันนั้น ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาอีกด้วย 4. Yamaha Mate อีกหนึ่งรถจักรยานยนต์ ที่มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะ ทั้งยังมีความทนทานแบบสุดๆ เห็นได้จากในปัจจุบันนี้ ก็ยังมีชาวสองล้อนำมันมาใช้ขับขี่อยู่ ให้เราพบเจอกันบ่อยๆ 5. Yamaha Spark รถมอเตอร์ไซค์รูปทรงสวยงาม จากค่าย Yamaha อย่าง Yamaha Spark คันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งความทนทาน ที่ชาวสองล้อให้การยอมรับเช่นเดียวกัน 6. Honda Click ต้องยอมรับเลยว่าค่าย Honda นั้น เขาขึ้นชื่อในเรื่องการผลิต รถจักรยานยนต์ที่มีความทนทาน ในการใช้งานเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่า Honda Click นั้น ก็เป็นรถจักรยานยนต์ ระบบอัตโนมัติในรุ่นแรกๆ แต่ทุกวันนี้เราก็ยังเห็นเจ้า A.T คันนี้ ขับกันอยู่ทุกหนทุกแห่ง 7. Yamaha Mio หากพูดถึงคู่แข่งตัวฉกาจฉกรรจ์ของ Honda Click และมีความทนทานไม่แพ้กันเลย คงต้องยกให้เจ้า Yamaha Mio ไปครอง และในส่วนของความทนทานนั้น ก็คงไม่ต้องเอ่ยอะไรมาก เพราะทุกวันนี้เจ้า Mio รุ่นแรกนั้น ก็ยังมีให้เราพบเห็นได้โดยทั่วไป 8. Suzuki Smash อีกหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์จากค่าย Suzuki ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน คงจะหนีไม่พ้น Suzuki Smash เป็นแน่ ซึ่งนอกจากเรื่องของโครงสร้าง รถมันจะแข็งแรงแล้ว ในเรื่องของเครื่องยนต์ เจ้า Smash คันนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน 9. Honda Nova Sonic Dash รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็น2ตัวแรงแห่งยุคสมัย และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ทั้งเมื่อก่อนมาจนถึงปัจจุบัน โดยในเรื่องของความถึก ความแข็งแรงของมันนั้น ไม่ต้องบอกก็พอจะรู้ ว่ามันมาพร้อมกับความทนทานระดับเทพเลยทีเดียว 10. Kawasaki GTO สำหรับรถที่สามารถใช้งานได้อย่างกว้างขวาง และมีความทนทานไม่เป็นสองรองใคร ก็คงหนีไม่พ้น Kawasaki GTO ที่ไม่ว่าจะทั้งในตัวเมือง หรือตามท้องถิ่นต่างๆ เจ้า GTO สุดเก่าคันนี้ ก็ยังมีให้เราพบเห็นกันอยู่บ่อยๆ แม้สภาพภายนอกของมันจะเก่า และทรุดโทรมขนาดไหน แต่บอกได้เลยว่าเรื่องของความทนทาน หรือใจที่สู้ตายนั้น เจ้า GTO คันนี้ ไม่เคยถอยแน่นอน Yamaha Fino ที่มาพร้อมความทนทานเช่นเดียวกัน ถูกใจกดไลค์โปรด Subscribe ข้างล่างขอบคุณ